เข้าบ่ เอ้า ได้เรื่อง ได้เรื่อง เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวไปใส่ปลาซิวเลยครับนี่ ผสมเหยื่อครับ มีอาหารปลาดุก มีอาหารปลาดุก ลองดู เส้น นี่เหยื่อ อันนี้หำครับ หำผสม มีสี่อันครับ ใส่ อยู่ใส่ทงครับ มื้อนึงใส่ไว้แล้วครับ เดี๋ยวสิไปยามมัน ไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยน เอาใส่มาเลย สุขใดจะเหมือนดังพร หัวเสือหน่อยๆ ครับ หัวเสือพิเศษ ไม่ต้องใส่หลายครับ ใส่ก็เหนียวนี่ ใส่หลายออกตา อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ท่งเลยครับ ปลาหลายครับ ลืมเอาปืนมา ลืมเอาปืนยิงปลามา เดี๋ยวควักกัน นี่นะครับ หม่องใส่ เดี๋ยวลงไปใส่บัดนี้ เห็นไหมครับ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ได้แล้วครับ โอ้ ใหญ่ตัวนี้ ว้าย เกือบขาด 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 เกือบขาดครับ ไม่ ปลาน้อยครับ นิดเดียวอะ เกือบขาดวะ นี่ครับ ชะโดใหญ่ครับ ประมาณไซส์ 2 ครับ หมายสวยมากครับ โอ้ นะ ลงไปดูปลาซิวก่อน มันพอได้หรือยัง โอ้ย คือเป็นแล่นๆ นะครับ ปลาซิว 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 มีเข่าบ่ <laughs> เข่านิดหน่อยครับ อุ้ย ปลาซิวงามเถอะครับ อุ้ย ตัวงาม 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 บ่หลายครับ อันแรกครับนี่ บ่หลายปานใดครับ แต่ว่างามครับ โอ้โห ได้หมกกันแล้วครับ เอา ตอนนี้เอาละ เดี๋ยวอีกสามอันครับ โอ้โห สองอันเมื่อกี้เข้าอยู่ สองอันเมื่อกี้ได้หลายเติบแล้วล่ะครับ เห็นปะ สองอันเมื่อกี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะ สองอันเมื่อกี้ ดักแป๊บเดียวนะครับ นิดนึง อันที่สามนะครับ นี่ปลาบ่น้อเนาะ บ่เข้าก็บ่ต้องเข้าเด้อ อ้าว มาหลายเถอะ <laughs> เออ บ่เข้า อันนี้ อ๋อ ปลาซิวหลายครับ เดี๋ยวก่อนครับ อันที่สาม โอ้ยนะ เขาเอิ้นว่าปลาซิวข้างหลายครับ เฮ้ย ได้หลายเด้อล่ะ ลงมา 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 เออ พับเลย นี่ สามอันนี้ อีกอันหนึ่งอยู่พู้นครับ อันนี้ อันที่สามลงไป โอ้ หาที่ได้หมกอยู่ดอกครับ คราวเดียวได้ปลาโดตัวหนึ่ง เพราะว่าชะโดหนึ่งตัว กับปลาซิวอีกหนึ่งหมก เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็จะมาเอาเก็บ ครับ ที่ลงไปเอาได้บ่ ตึ๊บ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  โอ้ หวาดเสียวตื่นเต้นนะครับ โอ้ย มีฮอดปลาซิวแล่นสาก โอ้ย บ่แม่นมีหลายอยู่ติครับ บ่แม่นเข้าดีอยู่ติวะ ปื๊ด ปลาหลายครับ แล่นแต่สดๆ เข้าให้ผมบ่ทันละ มันสิเข้าให้ผมบ่ แต่เอาไป ต้องเอาขึ้นไปผม คันเข้ามื้ออื่นเช้ามาเอาใหม่ เข้าบ่ เอา เอา ได้เรื่อง ได้เรื่อง ไว้กลับยังไงครับ ไว้กับแมวเสียว บ่กล้าย่าง ไว้กลับครับ เออ ย่านไปเหยียบไม้ปีนตก น้ำท่วมหัวนะครับ ได้หลายอยู่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ ชุบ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  เอาขึ้นมาจากหั่นครับนี่ มีแต่ตัวใหญ่ พู้นน่ะ หลายเสีย พู้น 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 หลายคัก พอแล้ว กลับบ้านตัวนี้ เอาลงไป ลงไป ลงไปให้หมด บีบลงไป จะได้เก็บง่ายๆ <laughs> ได้หลายเลยนี่ ได้หลายครับ ได้หลายอยู่ มัดไปเนาะ ผู้ใดมัดเนาะ โอ้ย มัดตายขา เดี๋ยวได้อยู่ครับ อันนี้ซื้อมาสั่นครับ หากินที่ได้แน่ๆ คือปลาซิวนี่แหละครับ เอ้ย มันบ่อึด หลายครับ สี่อัน สี่อันได้แค่นี้แหละครับ สี่อัน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เที่ยวหลังฝนตก ดูว่าฝนตก จะกลับบ้านไปไหมเนี่ย ฝนตก